ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ เพื่อนๆชาว YouTube คลิปนี้ขับรถผ่านมาเจอ cat หนึ่งร้อยยี่สิบ บี กำลังทำอะไรเนาะ รถใครเนาะนี่เนาะ ใช่รถตาสง่าหรือเปล่า อาร์มพิเศษนะครับ แต่ว่าเป็นแท็กเล็ก เกาฟางทำอะไรเนาะ ระบบยังดีครับ เกาฟางออกจากต้นไม้เพื่อที่จะจูดจะเผาหรือเปล่า นาแกเองละมั้งครับเนี่ย เฮ็ดนี่ยังนี่ <laughs> อ้าว จอดแล้วครับ เลิกงานแล้ว ครับ เมื่อสักครู่ก็ได้คุยกับตาสง่า แกนึกว่า นายทางไหนมาแกว่า แต่งตัวโก้ไปหน่อย โทษทีครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ไอ้ใส่ด้วยนี่เสื้อ เป็นทหารนะครับ ใช้ดี แกว่าหมด ตอนตกเทรลเลอร์แกล่วงเทรลเลอร์ด้วยนะครับเนี่ยตกเทรลเลอร์หมดไป แสนกว่าบาทอยู่ครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่ ตกเทรลเลอร์แล้วเครื่องมันเร่งอะไรประมาณนี้แหละครับแล้วข้อเหวี่ยงมันขาดเลยแกว่าก็เลยซื้อเครื่องใหม่ใส่เลย หมดไปแสนกว่าบาท แล้วก็ปั๊มพังอีก เฉพาะปั๊มก็หกหมื่นกว่าบาทครับ ซ่อมหมดไป หลายตังค์อยู่ครับแกว่า ไฟมันจะไหม้ ต้นไม้ครับต้นไม้ ที่เขาปลูกไว้แกก็เลย เขี่ยออกแกจะทำนาปังครับแล้วแกก็จะจุดไฟ เดี๋ยวถ้ามาเจอแกลอกนาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็จะลงมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ แกว่าเขาย้อมแมวขายให้แกรถ แกซ่อมหมดเยอะตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยซื้อล้านสองนะครับคันนี้ซื้อมา ทีแรก อาร์มพิเศษ ก็เป็นใบแท็กเล็กแค่นั้นแหละครับ แกก็พูดครับครับอยู่ด้วยตั้งนานนะ คือผมก็ไม่ได้คุยกับแกนานแล้วครับ ว่าก็เมื่อก่อนก็ มาเอารถมาเอาอะไรเทลลงเทรลเลอร์อะไรก็มาซื้อกับแก ซื้อรถเกี่ยวมาใหม่ๆก็มาถามเช่าเทรลเลอร์แก แกก็รู้จักพ่อจากแม่ผมนะ <laughs> แกจำผมไม่ได้ครับแกบอกว่าอ้วนกว่าเดิมเยอะ นึกว่าเจ้านายทางไหนแกว่า เลยอธิบายให้แกฟังครับ ถ่ายคลิปลง YouTube เฉยๆ เห็นเธอโทรศัพท์ถ่ายรูปถ่ายอะไรด้วยเลยแกก็เลยตกใจครับ ว่าสภาพถือว่ายังเปียนะพวกสลงสลักมันก็ดังบ้างแต่ว่าก็ ไม่ไม่หลวมมากครับ ขุดสระขุดอะไรยังขุดง่ายอยู่ สภาพประมาณนี้ ถ้าล้างหน่อยล้างจระบงจระเบียงหน่อยเพราะว่าสวยนะรถคันนี้นะ ทำสีใหม่เนาะ แกจะไปเอาอีกคันนึงครับแต่ว่าคนคนเดียวนี่แหละครับไม่จ้างครับไม่ยอมจ้าง คนคนเดียวครับจะไปเอา แซเด็ก ร้อยยี่สิบรุ่นหนึ่งแกว่า แกเจอไว้อยู่ประมาณ แปดเก้าแสน หินแกเที่ยวละเก้าร้อยนะครับคนอื่นลงเจ็ดร้อยแกไม่สน ที่โฉนดแกว่าแกไม่สนใจ แกขุดที่แกเอง ดินลงรถละสี่ร้อยห้าสิบนะครับ เที่ยวละสี่ร้อยห้าสิบพร้อมดัน ไม่ดันเที่ยวละสี่ร้อย ใครลงต่ำกว่านี้ก็ลงไปแกไม่สนใจ อีกไม่เกินสี่ปีไม่มีที่ขุดแกว่า เสียงนิ่มมากครับเครื่องใหม่ปั๊มใหม่เนาะเออควันไม่มีเลยครับ มีนิดๆ ถ้าเป็น ใบแท็กกว้างนี่โอ้ ผ่านเลยนะนี่โอ้ ขยับรถออกให้แกขึ้นเทรลเลอร์ พันแท็ก ไป สู้จริงๆครับตาสง่า สู้จนรวยนั่นแหละ มีรถก่อนเพื่อน เขตแถวนี้ นี่ ไปเดี๋ยวให้ดูตาสง่าขึ้นเทรลเลอร์ทีเดียวเลยครับ อ่ะลงจากแมคโครก็ขึ้นเทรลเลอร์ต่อครับ เทรลเลอร์แกใช้เป็นมิตซู ไอหลง เรียกมิตซูอะไร เอฟ เอ็ม ห้าสองเจ็ดครับ ขึ้นสองร้อยได้นะเทรลเลอร์แก เดินขึ้นถนนแล้วครับตาสง่า อย่าดราม่ากันนะ ขึ้นถนนลาดยางก็ มันต้องขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่มีที่ขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรครับเนี่ย มีรอยนิดเดียว ดูวิธีขึ้นของแกครับ สายโหด เทรลเลอร์สูงๆแบบนี้ขึ้นน่ากลัวนะครับ เหมือนเทรลเลอร์ของ บริษัทที่ย้ายรถเราไปหน้างานนะนะเหมือนกันเลย เออแต่ว่าของแกมันไม่ดีดครับ คันนั้นมันดีดนะ ของแกมัน มันไม่ชันมากแต่คันนั้นมันชันมากครับ ท้ายมันนะตรงท้ายลาดมันเนี่ยมันมันชันลงมาก ถูกวิธีเลยนะขึ้นเนี่ย ตามที่ผมได้ร่ำเรียนมา <laughs> ตามที่ผมได้ร่ำเรียนมา นี่แหละครับเขาก็จะขึ้นประมาณนี้แหละครับขึ้นเทรลเลอร์ ไม่อันตรายมากครับ อย่าขึ้นใจร้อนขึ้น ค่อยๆขึ้น ทีละขั้นตอนขั้นตอนไป อย่าฟืดฟาด นะ ลมก็ แรงหน่อยครับ ลมหนาวลมหนาว ทางภาคอีสานหนาวครับเมื่อคืนนี้ แต่เมื่อเช้านี่ตอนหกโมงเช้านี่ยังสิบเก้าองศาอยู่เลยครับ ตอนประมาณเที่ยงคืนน่าจะ ประมาณ สิบหกสิบเจ็ดอยู่หรอก อ้าว คลิปนี้ขออนุญาต จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ